บทที่10ทุกอย่างถูกซ่อมแซมซะเหมือนตอนที่มันเพิ่งจะเสร็จใหม่ๆต่างกันแค่ยังไม่มีดอกไม้ต้นไม้บานสะพรั่งตอนแรกที่ทุกคนเห็นชิงช้าแกว่งต่างก็เข้าใจว่าแกว่งเพราะแรงลมแต่ชั่วแวบหนึ่งที่โชแปงชายหางตาไปมองเหมือนกับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนชิงช้านั้นมันยังคงแกว่งเบาๆไร้ซุ้มเสียงใดๆเมื่อเธอจ้องมองเธอก็ไม่เห็นผู้หญิงคนดังกล่าว เป็นไปได้ว่าคนอื่นๆจะมองไม่เห็นแม้แต่น้ำฝนก็มองไม่เห็นไม่แน่ว่าเธอเองอาจจะตาฝาดเพราะว่าถ้าผียังมองไม่เห็นอะไรก็ตามที่เธอเหมือนจะเห็นแวบๆก็คงไม่ใช่ผีเธอเอามือตบหน้าตัวเองเบาๆเรียกสติคืนมาอ้าวใจลอยเป็นอะไรครับน้องสาวอย่ามาตลกนะยะก็แค่เรียกสติสตางค์กลับคืนมาช่วงนี้มันเหนื่อยนะเอาสู้ๆอยากเรียกอีกบอกได้นะเดี๋ยวบาสจัดให้ ฉันจัดให้นายก่อนดีไหมยาว่าแต่พี่คนสวนทำงานเร็วจังเลยเนอะ นั่นสิทำเร็วจนน่าใจหายเลยไม่นึกว่าจะทำทั้งหมดนี่ได้ภายในคืนเดียวนะก็พวกพี่เขาขยันไงนายมันคนขี้เกียจนะบาสคงไม่เข้าใจหรอกยายคุณหนูปากปลาร้าบาสชักจะเสียใจจริงๆแล้วนะว่าอยู่ได้ไม่ต้องมาทำท่าฉอเลาะนะยะมันหน้าหมั่นใส่ไม่รู้หรือไงล่ะ ยิ้มให้มันได้แบบนี้สิเว้ยปกติก็ร่าเริงจะตาย พี่น้ำฝนคะทำไมวันนี้ไม่ค่อยพูดเลยล่ะคะปกตินี่จ้อไม่หยุดไม่รู้สิคะกลัวไม่ถูกใจพวกคุณหนูเลยไม่กล้าพูดนะคะพี่น้ำฝนงอนพวกเราเหรอครับโอยังวันนะไม่ได้งอนคะน้อยใจ แหมผีเพี้ยนขี้น้อยใจเหรอคะเอาหน้าสถานีต่อไปบึงน้ำค้นหาสิ่งของที่พี่น้ำฝนหาไม่เจอโอเคไหมแหมที่เงียยิ้มออกเลยนะครับพี่ไม่ค่อยจะห่วงเลยนะครับเรื่องของแหมเป็นพวกคุณหนูก็ต้องห่วงเหมือนกันแหละค่ะเรื่องการไปสู่สุคติน่ะสำคัญนะคะเอางี้นะคะเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วหนูไปจัดการให้นะและเมื่อตกลงกันได้ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ไปเติมพลังด้วยอาหารของอุ่นเรือนอย่างเคยช่วงนี้อุ่นเรือนเองทำท่าน้อยยอก น้อยใจพวกเด็กๆเพราะว่าไม่ค่อยอยู่คุยกับเธอสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะต้องยุ่งเรื่องน้ำฝนก็เป็นได้เมื่อผ่านช่วงเวลาอาหารเที่ยงโชแปงก็ขึ้นไปบนห้องนอนของเธอซึ่งเป็นห้องนอนเก่าของคุณแม่เธอหมายจะเข้าไปค้นหาของบางอย่างเมื่อเธอเข้าไปในห้องเธอก็รื้อค้นตามชั้นและตู้เสื้อผ้าโชแปงรื้อของออกมาเละเทะเป็นที่รำคาญตาและรำคาญใจน้ำฝนกับบาสอย่างมากๆหาอะไรของเธอนะยายโชแปงรื้อห้องสะพังทลายขนาดนี้ ไม่บอกหรอกยะทำไมหนูต้องบอกบาสด้วยล่ะ ดีว่าจะช่วยหาไม่ช่วยแล้วหาไปคนเดียวเหอะก็เพราะไม่อยากให้ช่วยหาไงเลยไม่บอกว่าหาอะไรแค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกหรอยะแต่ว่าถ้าต้องรื้อขนาดนี้พี่ว่าคุณหนูให้คุณหนูบาสช่วยหาไม่ดีเหรอคะไม่เอาดีกว่าค่ะพี่น้ำฝนของที่หนูหาอยู่นะมันน่าอายแล้วอีกอย่างเดี๋ยวหมอนี่ค้นตรงนั้นตรงนี้เจออะไรที่หนูไม่อยากให้ เจอเข้าขี้เกียจจะมาแก้ข่าวอะค่ะของอะไรกันนะที่ไม่อยากให้บาสเห็นน่ะมันก็มีเหมือนกันนะเว้ยไอ้ของที่บาสเองก็ไม่อยากเห็นน่ะยายโชแปงจองเวอร์ตกลงบอกได้ยังว่าหาอะไรอยู่หาชุดกับอุปกรณ์ว่ายน้ำน่ะสิช่วยหาหน่อยก็แล้วกันงั้นไหนๆก็รู้แล้วอะคุณหนูจะหาของพวกนั้นไปทำไมคะจะเล่นน้ำเหรอ นี่ยายโชแปงเธออย่าบอกนะว่าเธอจะถูกแล้วบาสหนูจะลงไปงมหาของที่พี่น้ำฝนทำหายไปคุณหนูโชแปงใจดีจังเลยค่ะพี่ปลื้มจังเอาเถอะค่ะไม่ใช่ว่าลงไปงมแล้วมันจะเจอเลยซะที่ไหนล่ะเอาไว้ให้หาเจอก่อนค่อยมาขอบคุณกันก็ไม่สายไปหรอกมั้งทั้งหมดวุ่นวายสารวนอยู่กับการหาชุดว่ายน้ำของโชแปงซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีหรือเปล่าและถ้ามันมีเนี่ยชุด ที่เคยใส่เมื่อ10 ปีก่อนตอนนี้มันจะยังใส่ได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนจวบจนกระทั่งอุ่นเรือนเดินขึ้นมาหาอะไรกันอยู่เหรอคะคุณหนูอะคุณอุ่นเรือนมาพอดีเลยค่ะคือหนูหาชุดว่ายน้ำกับอุปกรณ์ว่ายน้ำของหนูน่ะค่ะอ้อแล้วคุณหนูจะเอาของแบบนั้นไปทำไมกันคะไม่ใช่ว่ามันเป็น10 ปีแล้วเหรอคุณหนูจะใส่มันได้อยู่อีกเหรอคะ นั่นสินะครับผมก็ลืมคิดเรื่องนี้เลยยายเด็กนี่บอกให้ผมหาผมก็หาโดนหลอกซะแล้วผมเรื่องนั้นหนูก็คิดเอาไว้เหมือนกันแหละค่ะแต่คิดว่าอาจจะเจอแว่นตาสำหรับว่ายน้ำนะคะมันจำเป็นต้องใช้ซะด้วยสิคะชุดของคุณหนูถึงหาเจอก็คงใส่เข้าไปไม่ได้หรอกค่ะอุ่นเรือนว่าเอาแบบนี้ดีกว่าพูดอบอุ่นเรือนก็เดินไปเปิดลิ้นชักที่ยังไม่ถูกรื้ออันหนึ่ง และด้วยความแม่นยำจนน่ากลัวภายในลิ้นชักนั้นมีชุดและอุปกรณ์สำหรับว่ายน้ำอยู่ด้วยเธอหยิบทั้งหมดมาให้โชแปงแล้วยิ้มให้โชแปงหัวเราะเขินๆกับการกระทำของตัวเอง อันนี้เป็นชุดของคุณผู้หญิงนะคะไม่ใช่ชุดของคุณหนูแต่คิดว่าถ้าเป็นคุณหนูในตอนนี้ต้องใส่ได้แน่ๆเลยใช้ได้หรือเปล่าคะใช้ได้ดีเลยล่ะคะคุณอุ่นเรือนทำไมหนูถึงไม่ปรึกษาคุณอุ่นเรือนแต่แรกนะมาคบกับเด็กชายสร้างบ้านแบบนี้ทำไมไม่รู้อ้าวพูดให้มันดีๆหน่อยยายเด็กกะโปโลก็เธอแหละตัวตั้งตัวตีแหมจะหาชุดว่ายน้ำจะหาชุดว่ายน้ำไม่ได้คิดเลยพูดอะไร เอาล่ะค่ะอุ่นเรือนขอตัวก่อนแล้วกันนะคะคิดว่าพวกคุณหนูคงมีธุระขอบคุณสำหรับชุดว่ายน้ำกับแว่นตาค่ะคุณอุ่นเรือนขอบคุณอุ่นเรือนทำไมคะนั่นน่ะของคุณแม่ไม่ใช่เหรอคะก็ขอบคุณที่ช่วยหาจนเจอไงคะสิ่งที่อุ่นเรือนหาให้โชแปงนั้นประกอบไปด้วยแว่นตาสำหรับดำน้ำและชุดว่ายน้ำที่เป็นทูพีซที่สะดุดตาโชแปงเป็นอย่างมาก ก็คือชุดประดาน้ำแบบเต็มตัวเธอจำได้ว่าคุณแม่เคยพาไปดำน้ำตอนนี้อุปกรณ์สำหรับลงไปงมหาของก็สมบูรณ์แล้ว ไม่มีแค่ถังออกซิเจนซึ่งมันก็ดูจะไม่จำเป็นเท่าไหร่หลังจากได้ชุดที่ไม่คาดว่าจะมีมาแล้วโชแปงวิ่งหาสายยางยาวๆมันก็ไม่ได้หายากเย็นนะเพราะอุปกรณ์แบบนี้มักจะอยู่ที่ห้องเก็บของเสมอเธอลากสายยางยาวๆมาที่ศาลากลางน้ำส่วนตัวเองก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดประดาน้ำแล้วแว่นสำหรับดำน้ำตื้นนั้นจะมีท่ออากาศสั้นๆติดอยู่ด้วยเมื่อทุกอย่างพร้อมเธอก็เอาสายยางมาต่อเข้ากับท่ออากาศของแว่นตาดำน้ำทำอะไรของเธอนะโชแปงอ้าวก็จะลงไปงมหาของไงบาสทำไมต้องถามอีกเนี่ยไม่ใช่เว้ยหมายถึงว่าเอาสายยางต่อกับท่าอากาศทำไมไม่ทราบก็เอาไว้หายใจนะสิยะพี่คุณสมองทึบโอ้เหรอนวัตกรรมใหม่ของโลกเลยนะเนี่ยว่าแต่เธอมีแรงมากพอจะหายใจผ่านสายยางยาวๆแบบนี้ด้วยหรอไง อ้าวเหรอมันต้องใช้แรงมากเหรอไม่เห็นรู้เลยนี่ทำอะไรลงไปโดยไม่รู้เลยหรือไงนะเดี๋ยวก็ได้ตายไปจริงๆหรอกเธอน่ะอ้าวก็หนูอยากช่วยพี่น้ำฝนนี่นาแล้วงี้บาสว่าต้องทำไงเอางี้นะเธออยู่บนนี้แหละจับสายยางไว้ด้วยเดี๋ยวบาสลงไปให้เองโหอย่างแมนอะบาสทำไมวันนี้ดูดีจังสุดยอดอะ อย่ามาเลอะเทอะหน้าเอาแว่นตาดำน้ำมานี่ดูคนเรานะอุตส่าห์แต่งตัวเต็มยศไอ้เราก็นึกว่าเป็นบ้าบอชะมัดถึงไม่เป็นหนูก็ตั้งใจช่วยนะเว้ยเงอะงะไปบ้างก็น่าเอ็นดูดีไม่ใช่เหรอยังจะน่าเอ็นดูอีกเหรอนี่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเอาเหอะเหอะกระโดดลงไปสักทีเป๊คุณหนูบาสะวังตัวด้วยนะคะพี่เป็นห่วง พี่น้ำฝนจะห่วงอะไรครับนี่มันสระน้ำหน้าบ้านนะไม่ใช่ทะเลในนี้ไม่มีฉลามหรอกครับถ้าพี่กลัวว่าจะมีปลาอะไรมาทำร้ายผมก็คงจะเป็นปลาเข็มกับปลาหางนกยูงน่ากลัวพอไหมครับเอาเป็นว่าคุณหนูบาสจะลงไปทำไรก็ลงไปเถอะค่ะพี่จะไม่ห่วงอีกแล้วโอโอขอโทษนะรักหรอกถึงแย่เล่นว่าแต่พี่น้ำฝนนี่แกล้งแล้วสนุกดีนะครับต่อไปต้องเอาให้บ่อยรีบๆลงไปบาสเสียเวลา ประโยคสุดท้ายที่บาสได้ยินนั้นไม่ใช่คำสั่งหรือคำขู่แต่เป็นประโยคสั่งการขั้นสูงที่ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตามในทันที แต่ในทันทีของบาสมันอาจจะช้าเกินไปสำหรับโชแปงเธอก็เลยใช้เท้าผลักเพื่อนของเธอลงน้ำไปอย่างสุดกำลังขาบาสตกน้ำลงไปด้วยท่าทางหลังแอ่นแอ่นน้ำฝนหัวเราะอยู่บนศาลาโดยมีโชแปงเท้าสะเอวอยู่ใกล้ๆเธอมองไปที่ผีสาวที่หัวเราะคิกคักคิกคักลอยไปลอยมาโชแปงถอนหายใจหนึ่งทีใส่ผีสาวและพยายามชี้ไม้ชี้มือลงไปในน้ำเบื้องหน้า โอ้ทำไมพี่ต้องลงไปด้วยอะคะก็ลงไปได้ง่ายๆไม่ใช่เหรอคะก็ลงไปช่วยบาสเขาหาสิก็ใช่ค่ะว่าลงไปง่ายๆแล้วจะให้ช่วยหายังไงอะคะพี่น้ำฝนก็ลงไปกับบาสนั่นแหละเจออะไรก็บอกให้บาสหยิบหยิบขึ้นมาเพราะพี่ไม่ต้องหายใจแล้วก็ไม่ต้องว่ายน้ำนี่คะลงไปเดินหาของแบบปกติก็ได้ใช่ไหมล่ะมันก็ใช่ค่ะแต่ว่าพี่กลัวนี่นา งั้นบาสขึ้นมาเลยมีคนเขาไม่อยากไปสู่สุคติแล้วไม่ต้องหาแล้วขึ้นมาโอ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 ลงค่ะลงลงเดี๋ยวนี้เลยนะคะก็แค่นั้นเองพี่น้ำฝนนี่ก็นะน้ำฝนลอยลงไปในน้ำเบื้องหน้า อันที่จริงน้ำในสระนี้ไม่ได้ลึกมากมันลึกไม่น่าจะเกิน2 เมตรด้วยซ้ำแต่ว่าก็ทำให้ผีสาวจมน้ำตายได้ด้วยสาเหตุนี้ทำให้โชแปงคิดว่าอะไรก็ตามที่ผีสาวหาอยู่นั้นมันต้องสำคัญกับตัวเธอมากๆยิ่งคิดแบบนี้ก็ยิ่ง อยากให้หาของสิ่งนั้นให้เธอโดยเร็วพวกบาสและน้ำฝนกำลังก้มๆเงยๆดำผุดดำว่ายอยู่ในบึงน้ำด้วยการชี้นำของน้ำฝนบาสก็ได้งมของหลายอย่างขึ้นมาจากน้ำมีทั้งจานชามตุ๊กตุ่นตุ๊กตาและขยะจำนวนมากเมื่อบาสดูเหมือนจะหมดแรงแล้วโชแปงก็บอกให้ทุกคนขึ้นมาจากน้ำก่อนทั้งหมดขึ้นมาจากน้ำตามคำบัญชาการโชแปงพยายามเขี่ยสิ่งของที่เป็นขยะออกไปและเหลือของที่ท่าทางพอจะเป็นไปได้เอาไว้ พี่น้ำฝนคะเห็นของพวกนี้พอจะนึกอะไรออกไหมคะไม่เลยค่ะคุณหนูโชแปงไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะไม่เลยสักนิดเหรอครับพี่น้ำฝนไม่เลยสักนิดเดียวค่ะคุณหนูบาสขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะคะแต่ว่าไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าจำอะไรขึ้นมาได้สักนิดเลยค่ะนี่เราลงไปเสียเที่ยวสินะเนี่ยโอ้เหนื่อยอย่างแรง ขอโทษจริงๆค่ะคุณหนูบาสพี่เองก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยขอบคุณทุกคนนะคะแต่ไปสู่สุคติไม่ได้ก็ช่างมันเถอะค่ะไม่หาแล้วล่ะค่ะของที่ว่าไม่ได้นะคะบาสนายก็ไปแสดงกิริยาแบบนี้ใส่พี่น้ำฝนได้ไงกันยะอะไรของเธอล่ะเธอไม่ได้ลงไปดำผุดดำว่ายแบบบาสนี่นาอ่อนเอ๋ยไม่เคยได้ยินหรือไงว่าช่วยคนน่ะมันต้องช่วยให้ถึงที่สุดอย่ามาถอดใจตอนนี้ แล้วเธอจะทำไงต่อไปวิธีนี้ก็ไม่ได้ผลหรือไม่มันก็น่าจะไหลไปตามน้ำแล้วมั้งไม่ไปไหนหรอกจากที่นายบอกว่าข้างล่างเป็นพื้นปูนแล้วก็ที่นี่เป็นสระน้ำปิดไม่มีทางระบายน้ำจริงอยู่ที่น้ำมีสิทธิ์จะล้นออกไปแต่ของที่จมลงไปข้างล่างก็คงไม่ลอยขึ้นมาแล้วไหลตามน้ำไปแน่ๆแล้วถ้ามันย้ายตำแหน่งจากในน้ำล่ะยายโชแปงถึงจะย้ายที่ก็ไม่น่าไปไหนไกลเพราะว่าน้ำมันนิ่งและข้างล่างเป็นปูนมันไม่มีการเคลื่อนไหวไม่เหมือนพื้นที่เป็นโคลน เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรคะคุณหนูโชแปงสรุปได้ว่าของที่พี่น้ำฝนหาอยู่นั้นไม่ได้อยู่ในสระนี้ตั้งแต่แรกละมั้งคะเหรอคะไม่จริงมั้งคะก็พวกคุณหนูบอกเองว่าพี่กระโดดลงไปลงหาของในสระนี้นะคะอันนั่นแหละคะที่ทำให้หนูคิดว่าของที่พี่หาอยู่มันไม่ได้อยู่ในสระนี้เพราะว่าสระนี้น้ำไม่ได้ลึกและพี่ว่ายน้ำเป็นเพราะแบบ นั้นไม่น่าจะจมน้ำเองสาเหตุเดียวที่จะทำให้พี่จมน้ำจนขาดใจตายน่าจะเป็นเพราะว่าพี่ดำน้ำลงไปหาของกินสระแต่หาไม่เจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่พี่ก็ไม่หยุดที่จะหาพี่เองก็เลยหมดแรงและขาดใจไปในที่สุด นั่นอาจอธิบายได้ว่าของสิ่งนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่แต่แรกแล้วโอ้โหเป็นนักสืบหรือไงกันครับคุณโชแปงทำมาเป็นพูดนั่นพูดนี่มันมีประโยชน์ไหมยายบ้าอย่างน้อยที่สุดนะเราก็จะได้ไม่ต้องลงไปงมหาอะไรในสระนี้ให้ตัวเปียกอีกไง พูดง่ายเนอะยายคุณหนูยอดนักสืบบาสไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่อีกทีนะพี่น้ำฝนจะรออยู่นี่หรือจะลอยไปไหนก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูมาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมันร้อนชุดนี้น่ะคะคุณหนูโชแปงเดี๋ยวพี่มานะคะไปลอยหาของพลางๆหลังจากที่แยกกับทุกคนโชแปงก็มาอาบน้ำอาบท่าและแต่งตัวซะใหม่เธอนั่งเช็ดผมที่เพิ่งสระมาให้แห้งและใส่เสื้อที่ข้อกว้าง เป็นพิเศษเมื่อกำลังจะออกจากห้องหันไปเห็นกระจกโชแปงรู้สึกว่าคอตัวเองโล่งๆก็เลยไปหาเครื่องประดับมาใส่เธอจำได้ว่าในลังไม้ที่เธอทำแตกนั้นมีเครื่องประดับอยู่เยอะแยะเธอจึงทำการรื้อดูเธอหาสร้อยคอที่เหมาะกับเธอและเข้ากับชุดและสายตาก็ไปสะดุดที่สร้อยทองบางๆมีกระดิ่งกลมๆเล็กๆสีทองและสีเงินประดับอยู่เธอจึงหยิบมันขึ้นมาจากกล่องและทันทีที่เธอแตะร้อนเส้นนั้นราวกับมีเรื่องราวบางอย่างไหลเข้ามาในหัวสมองถ้าจะพูดให้ถูกจริงๆก็ต้องบอกว่าเหมือนกลับมามีเรื่องราวบางอย่างหลั่งไหลออกมาจากบางส่วนของสมองที่ถูกปิดกัน ของเธอโชแปงยืนน้ำตาประเดี๋ยวเดียวเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็หันซ้ายหันขวาทั้งที่อยากจะบอกเรื่องราวที่เอนึกขึ้นมาได้กับใครแต่ตอนนี้ข้างตัวเธอก็ไม่มีใครอยู่เอาซะเลยกลางคืนเวียนมาบรรจบอีกครั้ง เป็นเวลาที่ผีสาวจะต้องกระโดดลงน้ำเหมือนเมื่อครั้งที่เธอยังมีชีวิตน้ำฝนที่ไปสู่สุคติไม่ได้เพราะหาของสิ่งหนึ่งไม่เจอนั่นก็คือสร้อยเส้นที่โชแปงถืออยู่ในมือตอนนี้เธอในตอนนั้นดำผุดดำว่าย อยู่ในน้ำและพยายามงมของทุกอย่างที่เธอหยิบได้ขึ้นมาจากน้ำแต่ก็หาสร้อยเส้นนี้ไม่เจอน้ำฝนรู้ตัวดีว่าเธอนั้นหมดแรงแล้วแต่ก็ไม่หยุดที่จะงมหาของนั่นเป็นสาเหตุให้เธอตายและการตายโดยที่ผู้ตายรู้ล่วงหน้าและยอมปล่อยให้เป็นไปตามนั้นมันเข้าข่ายการฆ่าตัวตายและเพราะแบบนี้ทุกๆวันในเวลาที่เธอตายเธอจะต้องมากระโดดน้ำตายอย่างทรมานทุกๆวันนั่นอาจเป็นบทลงโทษของโลกหน้าก็เป็นได้ฟ้าเริ่มมืดมิดโชแปงไม่มีเวลาที่จะมามัวคิดอะไรแล้วเธอวิ่งไปที่ศาลากลางน้ำก่อนที่น้ำฝนซึ่งไม่มีสติจะมาถึงแป๊บเดียวไม่ นานนักบาสก็มาสมทบด้วยผีสาวบัดนี้หน้าตาบูดเบี้ยวเละเทะเป็นที่น่าอนาถนักบาสเองยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับร้ายเขาพยายามไม่มองผีสาวที่บวมอืดอยู่ตรงหน้าพี่น้ำฝนคะพี่น้ำฝนได้สติสิคะ นี่ค่ะนี่ของพี่อันนี้สร้อยของพี่ใช่ไหมคะอะไรนะโชแปงนั่นสร้อยอะไรนะของพี่น้ำฝนเหรอพี่น้ำฝนคะได้สติสิคะหาของนี่อยู่ไม่ใช่หรอไงนี่อยู่ตรงหน้าแล้วเลิกฆ่าตัวตายซ้ำๆซากๆแบบนี้ได้ไหมคะมันทรมาน ไม่ใช่หรอไงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองจากผีสาวเธอยังคงบวมฉุกและพูดแต่คำว่าหาไม่เจอไม่มีในนี้หาไม่เจอโชแปงร้องไห้สะอึกสะอื้นโดยมีบาสคอยพยุงเอาไว้น้ำฝนที่บวมเหมือนจะปริแตกกระโดดลงไปในน้ำและดำพุดดำว่ายอย่างทรมานปากก็พูดว่าไม่มีไม่เจออันนี้ไม่ใช่พี่น้ำฝนคะสร้อยอยู่ที่หนูพี่ไม่ต้องทำแบบนี้แล้วนะคะขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะค่ะ ไม่ไหวแฮะพี่น้ำฝนไม่มีสติเลยอ่ะแล้วเธอรู้ได้ไงว่าสร้อยเส้นนี้ของพี่น้ำฝนน่ะหนูเป็นคนเอาไปซ่อนไว้เองหนูชอบสร้อยเส้นนี้เลยขอยืมพี่น้ำฝนมาใส่เล่นใส่ไปใส่มาก็ชอบแต่พี่น้ำฝนบอกว่านี่เป็นสร้อยของคุณแม่เป็นของดูต่างหน้าคุณแม่ที่เสียไปของพี่เขาแต่หนูไม่ฟังพี่น้ำฝนตอนนั้นหนูอยากได้ตอนที่พี่น้ำฝนขอคืนครั้งสุดท้ายก็ที่ศาลานี้แหละหนูทำเป็นโยนหินลงไปในสระน้ำแล้วบอกพี่เขาว่าทิ้งสร้อยลงไปถ้าอยากได้ก็ลงไปงมเอาเองหนูมันเลวหนูมันเลว ถ้าเธอร้องไห้มากไปกว่านี้ร่างกายอาจจะไม่ไหวนะโชแปงใจเย็นใจเย็นค่อยๆคิดว่าจะทำอะไรอย่าเพิ่งร้องทำยังไงจะต้องเอาไปให้พี่เขาจะต้องเอาสร้อยไปให้พี่น้ำฝนไม่ทันที่บาสจะตั้งตัวโชแปงก็กระโดดลงไปในน้ำลงไปในขณะที่น้ำฝนสภาพอืดบวมดำผุดดำว่ายอยู่เธอโผล่เข้ากอดผีสาวเอาไว้แต่เหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ผลแม้ว่าจะสัมผัสตัวน้ำฝนได้แต่เธอก็ไม่ได้สติ พี่น้ำฝนค่ะหนูขอโทษที่ของพี่ค่ะนี่ของพี่ โชแปงกอดน้ำฝนเอาไว้และวางสร้อยไว้ที่มือของเธอเมื่อสร้อยถูกวางลงบนมืออันอืดปริผีสาวก็หยุดทุรนทุรายร่างกายที่ดูน่ากลัวของเธอค่อยๆกลายเป็นพี่น้ำฝนสุดสวยคนเดิม นี่ไงสร้อยเจอแล้วไม่ต้องหาอีกแล้วเจอจนได้นะที่แท้ก็อยู่ในบึงนี้เอง น้ำฝนที่ถึงแม้จะกลับมาเป็นร่างแบบปกติแต่เธอก็ไม่ได้มีสติเหมือนเดิม เธอมองสร้อยที่อยู่ในมือแล้วก็ยิ้มเหมือนกับว่าเธอไม่เห็นว่าเด็กทั้งสองคนอยู่ข้างๆด้วยที่จริงเหมือนกับว่าผีสาวกลับไปสู่เวลาของเธอในวันที่เธอตัดสินใจดำน้ำหาของ ร่างสีฟ้าของเธอค่อยๆแตกกระจายออกเธอยิ้มและใส่สร้อยทองเส้นเล็กนั่นละอองแสงสีฟ้าฟ้าขาวขาวกระจัดกระจายกันออกไป ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบนถึงแม้ว่าน้ำฝนจะไม่มีสติและไม่ได้หันมาพูดอะไรกับพวกเขาเลยแต่ทั้งสองคนก็เหมือนกับได้ยินเสียงของน้ำฝนพูดเบาๆว่าขอบคุณโชแปงตัวเปียกปอนและร้องไห้กระจองอังแงอยู่ในน้ำบาสช่วยดึงเธอขึ้นมาแล้วกอดไว้เขาลูบหัวเธอที่ตัวสั่นอยู่ในอ้อมกอดโชแปงไม่ยอมพูดยอมจาอะไรเลยบาสต้องพาเธอไปอาบน้ำอีกครั้งโดยให้อุ่นเรือนจัดการให้และเมื่อถึงมือเย็นพวกเขาทั้งสองคนถึงได้คุยกัน ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงนะโชแปงก็อย่างที่บอกนั่นแหละหนูชอบสร้อยของพี่น้ำฝนก็เลยขอมาเล่นพอเล่นเล่นไปก็อยากได้ขึ้นมาจริงๆแล้วไงต่อพี่น้ำฝนให้ไหมพี่น้ำฝนบอกว่าเป็นของดูต่างหน้าแม่ที่ตายไปเธอเลยจะขอคืนแต่หนูกลับบอกว่าโยนลงน้ำไปแล้วพี่น้ำฝนก็เลยกระโดดลงไปงมในสระแล้วก็ตายเหรอ ก็คงจะเป็นแบบนั้น แต่หลังจากนั้นหนูจำได้ว่าหนูถามหาพี่น้ำฝนกับคุณอุ่นเรือน หนูจะเอาสร้อยไปคืนเธอ แต่คุณอุ่นเรือนบอกว่าพี่น้ำฝนลาออกกลับบ้านนอกไปแล้ว หนูก็เลยไม่รู้จะเอาสร้อยไปคืนใคร ก็เลยเอาไปเก็บไว้ในลังไม้นั่น ลังไม้นั่นน่ะเป็นของหนูไม่รู้ไปอยู่บนบ้านต้นไม้ได้ยังไง แต่มันเป็นของหนู แล้วทำไมคุณอุ่นเรือนถึงบอกว่าพี่น้ำฝนกลับบ้านนอกไปแล้วล่ะ เรื่องนี้หนูเดาเอาว่าคุณอุ่นเรือนอาจจะเจอศพพี่น้ำฝนก่อนใครแล้วก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราว เธอก็เลยจัดการศพพี่ น้ำฝนและบอกพวกเราทุกคนว่าพี่น้ำฝนกลับบ้านนอกไปแล้ว นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่น้ำฝนในตอนนี้กลัวคุณอุ่นเรือน แล้วเธออะทำไมจู่ๆถึงจำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้ ไม่รู้หรอก ไม่รู้เลย พอหยิบสร้อยเส้นนั้นขึ้นมาก็เหมือนกับว่าความทรงจำของสร้อยผ่านเข้ามาในหัว แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นความทรงจำในหัวของหนูต่างหากที่พรั่งพรูออกมา เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่หนูลืมไปแล้วนานแสนนาน พี่น้ำฝนสู่สุคติได้ก็เพราะเธอนะ โชแปง ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก พี่น้ำฝนสู่สุคติได้ เพราะหนู เหมือนกับที่พี่น้ำฝนต้องตาย เพราะความเอาแต่ใจของหนูน่ะเหรอบาส ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เรื่องมันผ่านมานานแล้ว หนูเลว หนูเลวหรือเปล่าบาส ไม่เลย ในสายตาบาสเธอนั้นน่ารักที่สุดเลยล่ะ อย่าไปคิดมากนะ เด็กสองคนกินข้าวเย็นและออกไปนั่งดูดาวที่หน้าบ้าน เป็นวันที่ยาวนานและก็จะเป็นคืนที่ยาวนานอย่างที่สุดอีกคืนหนึ่งของโชแปง ค่ำคืนที่เธอต้องถูกรุมเร้าด้วยแผลในใจ ค่ำคืนที่ความมืดและความเย็นเยือกเข้าทิ่มแทงหัวใจของเธอ ไม่มีพี่น้ำฝนลอยไปลอยมาอยู่บนหัวเธออีกแล้ว โชแปงกำลังนึกถึงคืนแรกที่เธอเจอพี่น้ำฝน ตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวอย่างที่สุดจริงๆ และวันที่เธอได้เห็นพี่น้ำฝนบวมอืดและโดดลงไปในน้ำวันแรกมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวมากขึ้น แต่วันนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นกับพี่น้ำฝนมันเป็นเพราะเธอ วันนี้โชแปงเข้านอนโดยที่ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเธอเลย นั่นเป็นเรื่องที่เธอเลือกให้เป็นแบบนั้นเอง คุณหนูผู้สูงศักดิ์วันนี้อยากอยู่ตามลำพัง อยากซึมซาบเอาบาดแผลในใจไปประทับเอาไว้ในความนึกคิด เธอพยายามบอกตัวเองให้จำเอาไว้ว่าความเอาแต่ใจมันไม่ดีกับใครเลย และมันอาจทำร้ายคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว พี่น้ำฝนไปสู่สุคติแล้วอันที่จริงโชแปงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสู่สุคติแปลว่าอะไร รู้แต่ว่าได้ไปพบหน้าแต่ไม่รู้ว่าได้ไปเกิดไหมแล้วพี่น้ำฝนจะมีความสุขไหมจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงเธอนอนอยู่บนที่นอนของคุณแม่ กลิ่นหอมของผ้าปูที่นอนทำให้เธอคิดเอาเองว่านี่เป็นกลิ่นของคุณแม่ ผ้าห่มนวมที่อุ่นและ นุ่มเธอก็คิดเอาว่านี่เป็นสัมผัสรักจากคุณแม่ของเธอ และแล้วโชแปงก็นอนหลับโดยให้กระแสของเวลารักษาบาดแผลในหัวใจของเธอ ถึงแม้ว่าจะปวดใจแต่ว่าเรื่องของพี่น้ำฝนก็ทำให้เธอแอบสบายใจเล็กๆ เธอเองก็ไม่รู้ว่าความสบายใจนี้มันหมายถึงอะไร โชแปงหวังเพียงแต่ว่าให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเร็วๆเธอจะได้ตื่นมาเจอบาสเจออุ่นเรือนและอาจจะเจอคุณพ่อและก็มิวสิกด้วย